กูชวนแฟนกูเล่นเพลงก็จะประมาณนี้
อย่างว่าพี่น้อง
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงา
อย่างว่าพี่น้อง
แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำ
อย่างว่าพี่น้อง
อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจน้องแม้ว่าสิโดนปานใด
อย่างว่าพี่น้องก็แฟนตัวเองให้เจ้าไม่ห่วงก็ฉันรักของฉันฉันจะไม่ยอมให้ใครมาขวางอยากเจรจากับดวงดาวที่ส่องสกาวอยู่บนฟ้า ว่าขอเป็นเธอได้ไหมและขอเป็นเธอได้ไหมที่อยู่ด้วยกันจนแก่ชราและขอโทษในบางครั้งที่ทำให้เธอมีน้ำตา และขอสัญญาได้ไหมว่าเธอจะไม่ไปไหนคนถ้าเตือน